เขามีแต่เห็นที่แบบอ่ะเราได้เข้าตึกบ้างอะไรเขาก็เอ้ยตอนแรกเขาสงสัยว่าเป็นโปรเจกต์ใหม่หรือเปล่าที่ทำร่วมกันอะไรเงี้ย
เข้าตึกตึก
อืม
พอวันที่สิบห้าปุ๊บทุกคนเล่นสงกรานต์กันอยู่ประกาศบ้มมา
ผม <chuckles> เพราะเราเองก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ผมตื่นมาฮะอะไรเนี่ยประกาศแล้วแล้วคือก็ก็ก็งงๆอยู่ไม่ใช่แค่แฟนคลับเราก็งง
อ่า
ใช่แล้วคือประกาศออกปุ๊บเข้าปั๊บเลย
ครับ
งงกว่าเดิม
อ่า
ใช่ครับแล้วพอบุญเข้าปุ๊บเปรมเข้าต่ออีกมันก็ยิ่งงงเข้าไปใหญ่แต่มันมันเหมือนเป็นเซอร์ไพรส์ให้แฟนคลับด้วยแหละว่าแบบเอ้ยเรา
ครับ
เราได้ในที่สุดเราก็ได้อยู่ค่ายเดียวกันแล้ว
ใช่ แล้วเราก็จะทำเต็มที่ในนามของนักแสดงหรือศิลปินของ
ใช่ครับ
GMMTV นะ
ใช่ครับผม
ไม่งั้นพี่ถามใน part
คือค่ายวาบียังอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้ปิดไม่ได้อะไร
อืม
พี่บุญยังมีหุ้นอยู่ด้วยเลย
อ่าและและที่สำคัญคือไม่ได้ทะเลาะกันนะฮะ
มัน ไม่ได้ทะเลาะกันยังอยู่กันดี คือแค่อยาก
ได้ครับ
ครับ
อยากให้เด็กๆไปโตขึ้นแค่นั้นเลยครับ
อืม
ใช่ใช่ครับผม
อืมจริงๆอันนี้มันเกิดการดิวหมายถึงการพูดคุยกันยังไงบ้างก่อนที่จะเกิดดีลนี้ขึ้นมา
เอ่อเริ่มจากหลายปีมาก่อนหลายปีมาแล้วหลายปีมาก่อนเลยวะหลายปีมาแล้ว
อืมอืม
เรามีการคุยกับพี่บุญว่าเออสนใจอยากเข้า GMMTV ไหมอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่าอยากให้เขาไปโต
อืม
แล้วช่วงนั้นเขารู้สึกว่ายังไม่พร้อมหลายๆอย่างแล้วพอมาถึงตอนเนี้ยคือมันโตขึ้นจนนิวรู้สึกว่ากับตัวนิวกับวาบีอะน้องค่อนข้างตันแล้วน้องก็จะได้เพดานอยู่แค่เนี้ยซึ่งนิวอยากให้น้องอะมาทะลุเพดานออกไปได้แล้วครับก็เลยคุยกันอีกทีนึงว่าเอายังไงดีว่าแบบไปไหมอยากไปไม่อยากไปอะไรเงี้ยสุดท้ายก็อ่ะลองดูแล้วพาเขาไปคุยก็เลยก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น
ไม่พออืม
ครับ
อย่างพี่เปรมล่ะ
ครับ
<chuckles> คือยังไง
ก็เช่น เช่นกันครับ ผมก็มองว่ามันเป็นการตัดสิน ตัดสินใจที่เราต้องมองว่า ความเติบโตมากกว่า
อืม
อนาคตเนาะ
อนาคตของเรามากกว่า
อืม
คือถามผม ผมเองก็ทำงานฟรีแลนซ์มาค่อนข้างที่ตั้งแต่แรก
อืม
คือเราก็ไม่ชินกับการที่เราต้องเข้ามาอยู่ในระบบของบริษัทที่บริษัทใหญ่แล้วก็มีมาตรฐานทุกๆอย่าง
มีค่าย
แต่เราก็มองในเรื่องของการเติบโต ไม่ใช่แค่ตัวเราเอง รวมถึงทีมงานทุกคนที่ทำงานกับเราด้วยครับ ใช่
อืม จะร้องไห้แล้วว่า แป๊บนึงยังไม่ได้เริ่มเลยคำถามอีกสองนาทีเอง <laughs> อย่างพี่เมื่อกี้พี่บุญบอกว่า
ครับ
มันต้องรอให้ถึงเวลามันมันต้องใช้เวลานานมากกว่าที่เราจะพร้อมและตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตรงนี้
นานนานนานคืออย่างที่เราบอกว่าพี่นิวเขาพูดว่าเอ้ยอยากให้เราไปพัฒนามากกว่านี้อย่างที่บอกว่าพอบริษัทใหญ่ขึ้นโอกาสมันมากขึ้นได้ได้ได้เรียนรู้อะไรเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเอ้ยมานั่งคิดเออมันก็จริงถ้าเราจะอยู่ตรงเนี้ยแล้วเราย่ำอยู่กับที่อ่ะมันไปไม่ไปไหนมีแต่ถอยลงเดียวเราก็โอเคงั้นตัดสินใจดีกว่าว่าเราเรายอมก้าวไปข้างหน้าลองลองดูลองอะไรใหม่ๆบ้างใช่ครับผมก็ก็เนี่ยเลยเลยโผล่มาเนี่ยสามคน
อืม อืม อือฮึ ครับ
<laughs> โผล่มาเนี่ย
โผล่มา
อ๋อใช้คำว่าสามคนได้เลย
นะ สามสามคนนะเลย
โผล่
แต่แต่พอการทำงานในบ้านที่มันโตขึ้นใหญ่ขึ้นสมาชิกมากขึ้นมันมันเป็น
โผล่มา ครับ
part ที่ทำให้กดดันพี่บุญไหม
ถามว่ากดดันไหมเอาจริงๆทุกงานกดดันหมดแหละครับผมเรามันขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำตัวยังไงและเต็มที่กับมันหรือเปล่าถ้าถ้าเราครึ่งๆกลางๆอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า พอถ้าอย่างผลงานเราทำครึ่งกลางได้ออกมาดูเราก็คงไม่โอเคอะแต่รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราเข้ามาทำแบบเต็มที่อะรู้สึกว่ามันมันไม่มีอะไรที่น่องน่ากังวลอยู่แล้ว
อืม อืม
ใช่ครับผม
จริงๆพอมันเกิดจะเกิดถึงดีลเนี้ยมันต้องคุยกันยังไงบ้างสามคน
โอ
เพื่อที่รู้สึกว่าพร้อมไปด้วยกันหรือว่ายังไง
้ ยิ่งใหญ่อลังการเลยอันเนี้ยผมแบบ
ก็มีการพูดคุยกันครับหมายถึงว่าเราพี่นิวก็มีการโทรมาถามรวมถึงพี่บุญด้วยว่าเอออนาคตจะเป็นประมาณนี้นะหรือว่าอยากจะทำไหมหรือว่ายังไงเราก็ได้การมีการพูดคุยกันเนาะปรึกษากันเพราะว่ามันไม่ใช่การตัดสินใจที่เรื่องเล็กน้อยอ่ะมันเป็นเรื่องให่ญ่มากๆสำหรับเราและก็พี่นิวพี่บุญด้วย
ก็ อืม ใช ใช่ คือมันไม่ใช่การตัดสินใจของเราคนเดียวคือเรามากับเขาเติบโตกับเขาอะถ้าเกิดเราเราเอาไปคนเดียวอย่างเงี้ยแล้วแล้วเขาอะทำไงอะใช่ไหมเราก็เลยแบบหาเวลาที่เหมาะสมตอนแรกจะพูดกับเขาที่แฟนมีตที่ญี่ปุ่น
อืม
กลัวนอนไม่หลับ
อืม
กลัวช็อกตาค้างกลางเวทีก็เลยเลื่อนก่อน
อืมอืม
อืม
มาหลังอย่างนี้
ทำไมทำไมเราทำไมเรากังวลว่าเปรมจะ
เออเออกำลังใจเออใจเชื่อ
ไม่ไม่เข้าใจหรือว่าเปรมจะ
คือด้วยความที่น้องอ่ะแบบอยู่ฟรีแลนซ์มาตลอด
อ่า
เออใช่
พอพอ
ใช่
ใช่ครับ
มันต้องแบบคิดในเรื่องของอนาคตที่มันต้องมีระยะสัญญาที่มันยาวอะครับมันจะมี
อืม
แล้วพอมันต้องทำงานอยู่ด้วยอ่ะก็คงไม่อยากพี่บุญคงไม่อยากให้น้องมานั่งเอาเอาสมองมานั่งคิดโฟกัสกับเรื่องนี้กับการทำงานก่อน
เรื่องอื่น
กลัวจะคิดเรื่องนี้มากกว่าเรื่อง
ใช่
ใช่ใช่ใช่
การทำงาน
ใช่ใช่
ใช่
หมายถึงว่าคิดหนักคิดหนัก
คิดหนักเขา
คิดหนัก
คิดหนักคิดหนัก
ในการแบบ
เขาเป็นคนที่เวลาคิดอะไรเขาจะชอบคิดหนักแล้วเขาจะไม่ชอบพูดใช่แล้วเรารู้ไงว่าเขาเป็นยังไงเราเลยแบบงั้นรอก่อนดีกว่ารอในช่วงที่เหมาะสม
อ่ะ อ่ะแล้วเปรมอ่ะใช้กระบวนการในการที่แบบกว่าจะตัดสินใจ
ตัดสินใจ
โอ้
กว่าจะ
เอาจริงเอ่อเยอะมากๆครับผมมีทั้งการพูดคุยกับทางครอบครัว
อืม
ทางฝั่งคนที่ทำงานด้วยกันรวมถึงนักแสดงที่อยู่ จี เอ็ม เอ็ม อยู่แล้วด้วยแล้วก็ปรึกษาว่าโอเคเป็นยังไง timing มันเหมาะสมกับตัวเราเองไหม
อืม
แล้วก็มองถึงองค์ประกอบต่างๆในการตัดสินใจครั้งนี้ก็โอเคพอพอมันตัดสินใจไปแล้วมันก็ถือว่าผมมองเห็นแค่คำว่าอนาคต keyword หลักๆเออก็เลยตัดสินใจเข้ามา
อืม
เออ
ก็
ก็อยู่อย่างงี้
ก็ยังอยู่ด้วยกัน
ก็ยังอยู่ด้วยกันตลอดอยู่แล้ว
เพราะที่ผ่านมาเนี่ย
ว่าเออไม่ได้มี
เราบินด้วยกันตลอดทำงานด้วยกันตลอดเลยเนาะ
แล้วโอ้บินเป็นนกนะฮะใช่ก็
ใช่ใช่
ก็อย่างที่บอกเราไม่ได้กลับมาก็อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยใช่เรารู้สึกว่าอยู่แล้วด้วยกันแล้ว
อ่าใช่
happy อะไรแบบ
ครับ
ก็ลองหาอะไรใหม่ๆไปด้วยกันใช่ลองก้าวใหม่ๆไปด้วยกันครับ
อืม ครับผม
อ่าแต่ part ก็จะมาตกอยู่ที่คนนี้
นี่แหละฮะ
<laughs> ไหนคนนี้ว่าอะไร
ไม่นี่แค่แค่มาส่งไม้ต่อ
อ่
เออไม้ต่อ
ส่งไม้
า
แต่เราก็ตามมาดูแลเขาถึงนี่
ต่อ
แล้วก็โยน
นะ
แต่ก็ยก
เลย
เออเป็นยังไงบ้างพี่นิวพอเขามาอยู่ค่ายใหญ่มันมันจะมีการเปลี่ยนแปลงมากแค่ไหนในสิ่งที่เรามองอนาคตให้น้องๆซึ่งการที่เราปลูกปั้นเขามา
คือนิวนิวคาดหวังแค่อย่างเดียวแล้วว่าน้องอยู่ที่นี่แล้วน้องจะโตไปกว่าเดิมรวมถึงเอ่อมีคนรู้จักมากกว่าเดิมมีผลงานที่หลากหลายมากขึ้นมากกว่าเดิมครับรวมถึงคือด้วยความที่พออยู่ GMMTV เนาะเขามีทุกอย่างที่ครบกว่ากว่ากว่าเราเยอะมีทั้งสื่อทั้งอะไรทุกอย่างมีคอนเทนต์มีทีมที่มันใหญ่กว่าเราอะครับเขาพาน้องๆของเราไปได้ไกลกว่าที่ที่อยู่กับวาบิแน่นอน
อืม
เราคาดหวังแค่นั้นเลย
อืมแต่ยืนยันว่าวาบีของเรา
ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม
<laughs> ยังอยู่ครับยังไม่สั่นคลอนนะ
เดี๋ยวมีเลิกตอกเสาเข็มอยู่เดือนต้นเดือนหน้าครับยังไม่ไปไหน
อืม อ่า
อ๋อแสดงว่าในซีรีส์เห็น
ไม่ใช่ไม่
ไม่ใช่เดี๋ยว
ใช่ใช่
สร้างออฟฟิศ
อ๋อ
ทางออฟฟิศทาง
ถ้าออฟ
แสดงว่าซีรีส์ของเราซีรีส์ของเราใน
ออฟฟิศ
ชื่อเรื่องอะไรตอกเสาเข็ม
part ของ วาบีก็ยังมีอยู่
ต่อเสาเข็มแปลก
ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่ครับ
ของบาสนะนะ
ยัง
ใช่
ใช่ใช่ใช่ยังมีอยู่
มีอยู่
ก็ยังติดตามผลงานได้
ครับยังมี ใช่ครับ
อ่ะสุดท้ายละให้คุณเปรมฝาก
ได้ครับผม
backdrop ข้างหลัง
ครับผม
ก็
backdrop ข้างหลังไงหมายถึงว่านี่ฝาก
อ๋ออ๋อยังมีต่อ
อ๋อ
ค่ายนี้
ฝากเนื้อฝากตัวก่อนเลยดีกว่าครับผมเพราะแบบถือว่าเป็นเด็กใหม่แต่หน้าเก่าครับผมใช่ก็ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆน้องๆของแกรมมี่ด้วยนะครับผม GMMTV แล้วก็รวมถึงทั้งแฟนคลับด้วยครับผมใช่ทีมงานทุกคนก็จะเป็นเด็กดี
ตัวครับ เด็กใหม่ ครับผม ใช่แฟนครับ จะเป็นเด็กดีและ
จะไม่ดื้อไม่ซน
ดูครับดูนะพี่
ตั้งใจทำงาน
ตั้งใจทำงานที่สุดใช่
นิวด้วย
อ่ะพี่นิวอันนี้
ไหม
ดูนะพี่นิว
คืออันนี้คือขำเพราะว่าอะไรอะ
ตั้งใจทำงานไง
ตอนอยู่กับกูไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย
ไม่มีสัญญาไม่มียกมืออย่างเงี้ยเหรอ
<laughs>
อะไรนะ
ฮะอ๋อ
ถอนหุ้น
ไม่ดื้อไม่โซนจะเป็นเด็กดี
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ถอนหุ้นนะถอนหุ้น
ครับผม
เออ
ใช่ครับผมก็ฝากด้วยที่สำคัญคือฝากซีรีส์เรื่อง Revamp ด้วยครับผม The Undead Story ครับผมที่ได้เล่นกับเปรมเนาะแล้วก็นักแสดงคนอื่นอีก
ครับผม ครับ
แล้วก็ของบุญมีอีกเรื่องครับผมชื่อเรื่องว่าเฟนชิตนะครับผมอ่าก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ท้าทายบทบาทอยู่พอสมควรครับผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ครับ ฝากด้วยครับ
โอเคขอบคุณครับ
โอเคผู้ใหญ่รวมอา